เช้านี้นะครับเส้นทาง อำเภอแถวอำเภอหนองใหญ่ครับ สามสี่สี่ สามสี่สี่ หนองใหญ่นี่ก็เอ๊ะอันนี้น่าจะเนี่ยเขาระเบิดเขาระเบิด ผ่านเขาระเบิดมาพอดี นะครับ แวะมาสักรอบไหม เวลาประมาณหกโมงเช้าครับหมอกฮะ เวลาขับในหมอกอย่างนี้ต้องเปิดไฟหรี่นะครับเปิดไฟหรี่หรือไฟตัดหมอกนะครับเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นเราได้ชัดนะครับ ถ้าหมอกลงจัดๆก็ต้องช้า จริงๆแล้วไฟที่จะสู้หมอกได้ดีน่าจะเป็นไฟเหลืองมั้งครับ การขับรถทางไกลนะครับแหมตื่นเช้าอากาศก็ดีนะครับแล้วก็รถก็เบาบางสดชื่น เก็บเวลาช่วงบ่ายๆได้ดีเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยแดดไม่แรงโอ้ช่วงนี้หมอกจัดครับหมอกจัดนี่ต้องเบาหน่อยนะผมขับอยู่ร้อยหนึ่งนะครับระยะมองเห็นนี่ก็อยู่ที่ประมาณรถคันข้างหน้าถ้าสูตรนี้นะดีที่สุดนะครับ ใช้รถคันหน้าเป็นตัวนำทาง นะครับเรา ไม่ต้องขับเดี่ยวเข้าไปนะครับหรือแล้วแต่คุณนะถ้าเป็นสูตรผมก็คือ เราไม่ขับ เดี่ยวเข้าไปคันเดียวนะครับใช้แสงไฟของคันหน้าเป็นตัวนำทางของเราแล้วตามอยู่ห่างๆตามอยู่ประมาณสักร้อยเมตรนะครับได้เห็นไฟดวงหน้าอย่างนี้อย่างนี้ไม่เครียดนะครับอย่างนี้ไม่เครียดนะครับ พอผ่านพวกสี่แยกก็ต้องเบานิดนึงนะครับอันนี้เขาเปิดไฟฉุกเฉินก็ ลักษณะเหมือนกับว่าโอเคมันจอดนะนะครับบางคนบอกว่าโอ้เปิดทำไมเปิดทำไมไฟฉุกเฉินหมายความว่าข้างหน้าเนี่ยขับมาเพลินๆแล้วมันเป็นหลังโค้งลงไปด้วยนะครับมันกำลังขาลงนะครับมัน slope ลงนะแล้วก็มาเจอไฟแดงเลยอาจจะมีการสอยตูดกันได้เพราะฉะนั้นการใช้ไฟฉุกเฉินช่วยก็เป็นอีกเทคนิคนะครับ ที่สามารถที่จะ ป้องกันอุบัติเหตุได้ เวลาขับรถไม่มีใครอยากที่จะให้เกิดอุบัติเหตุนะครับเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยมันเสียเวลานะครับ ส่วนตัวผมนี่ ขับทางไกลพูดง่ายๆขับห่างๆนะผมจะไม่ใช่ประเภทที่ ดันเข้าไปนะครับเพราะว่าอะไรครับระยะเบรกเนี่ยเรารู้รถยนต์เราดีหนักเท่าไหร่นะครับเราจะต้องมีระยะเบรก นะครับบางทีใกล้บางคนจ่อกันประมาณสามเมตรสองเมตรพอเขาเบรกมาก็ชนโค้มนะครับเสร็จแล้วก็จะมาบอกว่าโอ้คันข้างหน้ามันเบรกกระทันหันนะครับเพราะฉะนั้น จะได้ไม่ต้องโทษกันไปโทษกันมานะผมเองส่วนใหญ่ก็ต้องมีระยะเบรกนะครับ เบรกต่อให้แต่งมาดียี่ห้ออะไรนะครับมันอาจจะมีต้องการระยะระยะสองเมตรเนี่ยระยะสามเมตรเนี่ยโอ้ แทบจะไม่อยู่นะครับ ยาก ส่วนใหญ่ผมจะห่างประมาณนี้ในกล้องอาจจะรู้สึกว่าผมขับห่างมากแต่จริงๆระยะนี้คือระยะ ความเร็วเก้าสิบนะผมห่างอยู่ประมาณสัก สามสิบเมตรนะสามสิบเมตรนะ ถ้าใกล้ไปนี่ผมก็เบรกละ อย่างข้างหน้าเนี่ยนะครับ ด้านขวาเกาะเป็นกลุ่มนะครับผมก็ไม่ไปตีขนาบด้านซ้ายเพราะอะไรครับถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุกันขึ้นมา ระยะรถน่ะที่มันอยู่ใกล้กันน่ะนะครับไม่มีประโยชน์ที่ถึงมันจะแหย่ซ้ายเข้าไป นะครับผมก็ห่างๆดีกว่านะ พอห่างๆปุ๊บ โอกาสที่รถจะมากระทบกันนะครับฟัดซ้ายฟัดขวา ก็น้อย สัญญาณไฟเลี้ยวคงจำเป็นนะครับในการเปิดนะบางท่านเดี๋ยวนี้ก็ละเลยนะครับไม่ค่อยได้เปิดอาจจะบอกโอ้มันทางมันเคลียร์จะไปเปิดทำไมก่อนแล้วแต่ นะ เดี๋ยวหมอกลงจัดขึ้นมาแล้วนะครับนี่จัดจัดเสร็จนะก็ที่กระจกก็ต้องดูแลนี่ทริปนี้ ไม่ได้ไปขัดเคลือบกระจกมา จริงๆก็ที่บ้านก็มีเครื่องขัดแต่ว่าต้องเอามาขัด บางคนก็ใช้น้ำยา นะครับน้ำยาพ่นกระจกก็เป็นอีกทางเลือกนะครับ ตอนนี้คันข้างหน้าขับขับกันอยู่ประมาณเก้าสิบครับเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงต้องเปิดไฟนะฮะเปิดไฟไม่ได้เปิดให้เรามองเห็นนะครับบางคนบอกก็ข้างหน้าก็เห็นเปิดทำไมนะครับไม่ได้เปิดนะไม่ได้เปิดเพื่อตัวเองนะเพราะว่าผมไม่เปิดผมก็มองเห็นข้างหน้าเปิดเพื่อให้ไฟท้ายมันขึ้น เปิดเพื่อให้ไฟหน้ามันขึ้นนะครับ ประมาณนั้น นี่ระยะนี่โอ้ร้อยเมตรนี่ข้างหน้าหายไปจากสายหมอกเลยอย่างนี้ผมต้องขับกวดนิดนึงนะครับผมต้องขับกวดนิดนึงเพราะผมต้องการให้ข้างหน้าเป็น รถนำทางผมนะครับถ้าผมทิ้งห่างไปผมก็จะกลายเป็นผมเครียดขึ้น เพราะผมต้องขับเป็นคันนำ อันนี้ผมเป็นลักษณะเป็นคันตามนะครับถ้าคันตามผมก็ต้อง มีระยะ นะครับอ่าอย่างเงี้ยรักษาระยะ ยืมแสงไฟเขาพูดง่ายๆยืมก้นเขายืมตูดเขานำทางไปอ่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้อย่างนี้ขับสบายตามได้ไม่เหนื่อย นะครับล็อก cruise control ไว้หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับสบายครับมี ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับทำให้น่องไม่ต้องตึงไม่ต้องเครียดไม่ต้องเค้น ก็สบายขึ้นนะรุ่นนี้ Revo สองศูนย์หนึ่งแปด ยังไม่มี Adaptive Cruise Control ข้างหน้าผมเขาก็ขับกันอยู่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยผมก็เกาะกลุ่มไปอย่างนี้ไม่แซงนะครับไม่แซง คือถ้าเราออกเช้าเนี่ยแล้วเผื่อเวลาไว้เนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับเราอาจจะ เอ่อถ้าออกสายเนี่ยโอ้โหช่วงเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ยรถมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับถ้าเราออกเช้านะครับแล้วแต่ช่วงวัยเนาะอย่างวันนี้ผมตื่นตีสี่ก็คือนอนสองทุ่ม นะครับ มันก็สดชื่นนะนอนตั้งกี่ชั่วโมงนะครับ พอสดชื่นตื่นตีสี่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องนอนโอเอต่อกว่าจะอาบน้ำแปรงฟัน นะครับ เก็บของก็เดินทางตีห้านะประมาณนี้เอามีแสงด้วยนะครับ ตีห้ากว่าๆมั้ง ให้มันมีแสงบ้างไม่ถึงขั้นมืดตึ๊ดตื้อก็ไม่ไหวนะครับแล้วก็ต้องศึกษาเส้นทางดูว่าไอ้ที่เราจะไปมืดๆเส้นทางเปลี่ยวไหมประมาณนั้นนะฮะ ทุกคนในถนนเส้นนี้ผมก็ดูแล้วเขาก็ยังขับด้วยความหลักความปลอดภัยนะฮะในกล้องนี่เหมือนกับโหผมขับห่างจาก รถมิตซูไททันด้านขวามือผมนี่มากนะครับหรือข้างหน้ามากนะครับแต่จริงๆก็ห่างอยู่ประมาณห้าสิบเมตรห้าสิบเมตร ระยะนี้เป็นระยะที่ผมขับแล้วผมสามารถเห็นได้ไกลด้วยโฉบซ้ายโฉบขวาผมก็ยังมองเห็นช่องไฟที่อยู่รถคันข้างหน้าผมจะไม่ตามหนึ่งนะฮะรถทึบๆนะครับรถทึบๆเนี่ยหรือฟิล์มดำๆเนี่ย ถ้าผมไม่เห็นทะลุไปถึงคันที่สามนี่ ผมผมไม่ตามโอ้ช่วงนี้ก็หมอกจัดขึ้นมาอีกนะครับ อย่างรถคันข้างหน้าเนี่ยถ้าผมขับแนวตรงกับเขาเนี่ยนะครับตรงกันเป๊ะเลยเนี่ย ผมจะมองไม่เห็นว่ารถข้างหลังไอ้ข้างหน้าเขาเนี่ยมีหรือเปล่าผมอาจจะต้องโฉบอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วด้านซ้ายมือเนี่ยมีอย่างรถนี้ผมจะไม่ให้เขาขนานกับผมนานมากนัก นะต้องรีบไปเพราะว่ามันมีจุดอับสายตาของกระจกมองข้าง เส้นนี้นะครับชลบุรีสามสี่สี่ขึ้นไปทาง พูดง่ายบายพาสระยองมั้งนะพูดผิดต้องขออภัยนะก็ไม่ได้ คุ้นชินเส้นนี้มากเท่าไหร่นักนะครับ แต่เขาระเบิดนี่ โอ้มามาสองครั้งนะครับ ก่อนหน้านั้นมาสองครั้งนะ วันนี้ไม่ได้แวะเข้าไป แต่อย่างนี้ผมก็จำเป็นต้องแซงสมมุติว่าเขาหย่อนความเร็วมากเกินไปนะผมตามเขาไม่ไหวมันช้าไปช้าไปผมก็อึดอัดผมก็ต้องไปหาคันนำข้างหน้าต่อนะครับ ตอนนี้ผมพอออกนอกเมืองถนนมันห่างๆนะครับ ความเร็วร้อยร้อยหนึ่งรู้สึกมันไม่ไหวแล้วมันช้าไปนะครับก็ต้องเพิ่มไปร้อยสิบอย่างเงี้ยข้างหน้าผมไม่มีรถนำร่องเลยนะครับผมจะรู้สึกว่าผมต้องใช้สายตามากกว่าปกติเห็นเป็นเงาลางๆสองคันข้างหน้าอย่างเงี้ยผมใช้สายตามากกว่าพูดง่ายเพ่งกสิณมากขึ้น นะครับใช้สมาธิมากขึ้นแต่ถ้าเมื่อกี้ผมตามกระบะคันสักครู่นี้ผมก็ตามอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องทำอะไรนะไม่ต้องคิดมากนะครับเห็นแสงไฟ นะนี่ผมก็ ต้องไล่อันนี้ต้องขึ้นกวดเขานิดนึงนะครับกวดเพื่อที่จะให้เห็น นะครับรถเขาเห็นไฟท้ายเพราะระยะนี้น่าจะอยู่ประมาณสักสองร้อย เกือบสองร้อยเมตรผมไม่เห็นนะผมไม่เห็น ผมไม่เห็นไฟท้ายเขา แต่เห็นลางๆ ผมก็ต้องมีการกวดเข้าไปนิดนึงนะครับ ธรรมดาครับคนที่มีอายุขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปเรียกตัวเองว่าแก่นะครับ ร่างกายมันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้เป็นไปตามวัยสายตรงสายตานะครับมันเป็นเรื่องปกติ นะแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับอย่าไปบอกโหฉันไม่แก่ฉันไม่แก่แก่แต่ว่าจิตใจเราไม่แก่ดีแล้วนะครับแต่ร่างกายเราสายตามันไม่คมหรอกนะมันไม่คม นะครับ เอาพูดง่ายๆนะ ถ้าเป็นปืนก็ต้องเล่นลูกซองนะครับเพราะโอ้โหกว่าจะไปปั้น X ได้เล็งแล้วเล็งอีกเล็งแล้วเล็งอีกนะครับ ต้องกวาดกระจายแล้วพักผ่อนไม่เพียงพอโอ้เมื่อคืนนี้สองทุ่ม พระอินทร์มาเรียกเข้าเฝ้าแล้วนะ คือถ้าสองทุ่มอยากนอนนอนเลยนะครับเราต้องรู้ตัวเองแล้ววันต่อไปวันต่อๆไปมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมเฉลี่ยประมาณสามทุ่มนะครับสามทุ่มนี้ผมต้องนอน นะมันก็ได้ทุก มาโอ้โหสิบแปดปีแล้วนะครับสามทุ่มนอนสามทุ่มนอนตีห้าตื่นถ้าสามทุ่มนี้มันจะเฉลี่ยตีห้า โชคร้ายหน่อยก็ ตีสี่นะ ตื่นมามันก็นอนไม่หลับแล้วนะครับเพราะเรานอนเยอะนอนเยอะร่างกายก็มีภูมินะครับ มีภูมิแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับนอนพักผ่อนอย่างเต็มที่ เวลาขับทางไกลอย่างนี้ผมก็จะไม่ดื่มนะไม่ดื่มดื่มส่วนใหญ่ถ้าเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุเยอะขึ้นก็จะไวน์แก้วสองแก้วประมาณนี้นะครับเพื่อให้มันมึนๆแล้วก็นอนหลับได้ดีประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าโอ้โห ไวน์ขวดนึงนี่ตื่นมามีมึนมีมึนนะครับ เบียร์สามขวดอย่างเงี้ยโอ้แต่ถ้าเบียร์ขวดเล็กขวดนึงเออกำลังดีละมุนละมุนนอนได้ นะครับ แต่ถ้าสามขวดแล้วแหมตื่นมามันจะปวดหัวต่อให้ยี่ห้ออะไรก็ตามมันจะมีความเพลียมีความล้ามันเหมือนได้นอนแต่มันเหมือนไม่ได้นอน โอ้หมอกเยอะเพราะว่ามันมันมีฝนตกนะครับ โอ้วันนี้บรรยากาศแบบสุดยอดจริงๆนะโรแมนติกมากเลยนะ ถ้าคุณอยากจะขับไม่เครียดนะและชิลนะผมว่านะอันเนี้ยร้อยเดียวประมาณเนี้ยเนี่ยอันนี้ร้อยร้อยห้า นะครับชิลๆนะครับเช้าเช้าสิ่งที่ผมจะกลัวคือบนท้องถนนนะครับกลัวอะไรกลัวคนเมาค้าง นะครับเมาค้างเพิ่งกลับบ้านเนี่ยแบบนี้ไม่ใช่ว่าเช้าเช้าไม่มีปัญหานะบางคนเพิ่งกลับหกโมงเช้าโอ้ทำให้ผมคิดสมัยก่อนนี่ที่โลดโผนอยู่แถวแถว รัชดานี่นะครับโอ้โห นั่งร้านข้าวต้ม เจ็ดโมงเช้าอ่ะมันทำไปได้ไงเดี๋ยวนี้เหรอถ้านั่งถึงเจ็ดโมงเช้าเหรอรุ่นเข้าโรงพยาบาลให้น้ำเกลือแน่นอนป่วยนะครับสมัยรุ่นรุ่นก็ทำได้อยู่ อายุมันก็เดินตามไปมันก็ขึ้นอยู่กับเราจะดูแลร่างกายเพื่อ บั้นปลายชีวิตของเรายังไงนะครับผมก็เดินทางมาถึงครึ่งชีวิตแล้วนะฮะ ตายร้อยก็เหลืออีกประมาณสี่สิบเจ็ดปีครบร้อยพอดีนะเพราะฉะนั้น ขับ ขับรถอย่างไรให้แก่ตายก็ประมาณนี้นะครับ เอาละเช้านี้ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเบาๆนะครับสำหรับเส้นทางสายหมอกชลบุรีไประยอง สนใจร่วมทริปคาราวานรถยนต์ หลวงพระบางวันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกห้า เข้าออกด่านห้วยโกนจังหวัดน่านระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล ขับ สาม ชั่วโมงถึง รถเก๋งไปได้ รถ สี่คูณสอง ไปได้ สนใจติดต่อบก.วิเชษฐ์ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด